เอาละครับก็
Hey, it's me.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น
Um,
Red Twin นะครับ
sorry I haven't called for a while.
เป็น killer ที่
Sorry I haven't been able to visit.
ไม่เล่นแต่ว่าไม่ได้เล่นมานานพอสมควรเลยก็ว่าได้นะครับ
I've just been really busy.
perk ไม่ค่อยมี เลยแต่วันนี้จะลองกลับมาเล่นดูนะ
I hope that you're doing good.
ครับ
I know it's hard being away from home for so long.
ส่วนห้องที่ ผมเข้าไปก็คือจะ เป็นที่เอ่อไม่รู้สิช่างแม่งเถอะเอาเป็นว่าอันนี้ก็
Um, yeah, just, uh,
ไม่รู้เหมือน กันนะครับ
call me back when you can.
ขี้เกียจมานะอ่านภาษาอังกฤษนะครับ โอเคมา ทุกคนไปพร้อมกันนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยได้ จับมาเล่นอะไรบ่อยขนาดนั้นเลยนะครับ อ๋อ มันมีบางช่วงที่ว่ารู้สึกว่าเล่นยากก็เลยไม่เล่นเลยนะครับไปเล่นตัวอื่น เดี๋ยวจะมาดูกัน โหลดนานจังแฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสาม สาม สี่เอ้ยสี่ทุ่มครึ่งแล้วสิ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ อาการเวลาเล่นก็จะง่วงๆนิดหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะเปิดโลฟีให้ฟังกันนะครับ โอเค อย่างแรกเลย ปล่อยวิกเตอร์ไปก่อน ไปลูกไปหามัน วิ่งหาตัวมันให้เจอ อ๋อเสียงกองไฟจับ เรียบร้อยแล้วครับ ได้หนึ่งคนแล้ว โอ้ยแต่อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> วิกเตอร์เราไปไหนแล้ว วิกเตอร์กลับมาแล้วนะครับ โอเค ครั้งนี้รู้สึกว่าได้รับการปั่นไว้นะครับ เขาคงกลับปั่นต่อนะครับ ตามเข้าไป เขาไม่กลับมาปั่นแฮะ เขาไปไหนกันแล้ว เขาคงไปหิวกันแน่นอนเลย มีไว้มามานี่มั้งครับอันนี้ก็ นะครับอะไรอ่ะ อ่าได้แล้วครับหนึ่งคนเตะเลยเตะไม่ได้ครับ เขาเขาพยายามจะเตะ มีอาการวาร์ปด้วยแฮะ โอเคได้แล้วนะครับ เขาจะล้มไม้ทำไมล่ะนะ <laughs> โอเคเราจะไปอุ้มเดวิดคิงมาแขวนกันนะครับ ผมเล่นตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเลยนะพูดจริงๆ ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นเลยอ่ะเดวิดคิงไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่นะครับ โอเค นี่ดีนะครับที่ใกล้ตะขอมากเลย ไปครับ โอเค ขอกระทืบเครื่องก่อนนะครับ โอเค ไปเลยครับ ตรงไหน ตรงเครื่องนู้นนะครับ เราจะไม่เอาชาลอตฟ้านะครับ ไม่มีแฮะ อยู่ไหนกันนะ มันมีคนไปช่วยแล้วเหรอครับ ยังยังไม่มีว่ะ ยังไม่มีสิ อยู่ไหนกันแล้วครับเนี่ย ไปที่ปั่นที่อื่นเหรอ นี่ไง โอเคครับ ว้ายเกาะไม่โดน อ่าอาจจะเตะผมนะครับ อุ๊ยแย่จัง ตามครับวิ่งตามวิ่งตาม ตามครับวิ่งตามวิ่งตาม โอ้ยแย่จัง เขาอ๋อ โอ้ยแย่จัง นี่ผมถูกไล่มานานแล้วเนี่ย อุ้ยแย่จัง คนน่ารักนี่นา นี่ก่อน ไม่เขาก็เป็นนี่นา เขาจะเตะผมใช่ไหมเนี่ย ฮ่าฮ่า <laughs> ผมเล่นตัวนี้ไม่เก่งอ่ะ โอเคได้แล้วนะครับ โอเค เจ้าชาลอตเฟลนะครับ โอเคไปเอาครับ โอ้อยู่ไกลมากเลยเนี่ย เราจะไม่ตกหลุมเด็ดขาดครับ อยู่ไกลจริงนะครับเนี่ย โอ้เสร็จหนึ่งเครื่องแล้วดีจัง อ๋อก็จะเสร็จเครื่องหนึ่งนี่รอไปห้านาทีแล้วนะเนี่ย ไม่ อย่ามาแตะลูกฉัน no โอ้ยโอ้ยไม่ดีแล้วสิ ถ้าจะไม่ดีแล้วสิ <laughs> ถ้าจะไม่ดีแล้วสิ <laughs> ต้องกลับมาช่วยเดวิดอย่างแน่นอนครับ แล้วก็จะมีน่าจะมีคนส่วนหนึ่งขึ้นมาข้างบนแล้วด้วย นะครับ <coughs> มาเอาชาร์ลอตมาไล่มั้งครับ Let's go <coughs> โอเค เจอแล้วครับยุย อ่ะ ลองเอายูอิไล่มาลองไล่ยูอิโอ้โห เขาล้มเลยนะเนี่ย อ๋อ เขาจะชาร์จ โอ้ย อุ้ย โดน เจ๋วเลยนะครับ แล้วเขาจะเตะวิกเตอร์นะครับ อ๋อ ไม่เตะ ไม่เตะ ไม่เตะนะครับ ไม่เตะ ไม่เตะ เมื่อกี้เจอเรกิฟแล้วนะครับ กิฟหรือไกด์ผมก็ไม่รู้อะ งั้น ฟาดเลยแล้วกัน อู้ ว้าย แย่จัง งั้นปล่อยครับ ไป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  เอาวิกเตอร์ไล่ต่อนะครับ โอ้ย ผมเล่นเดอะทวินไม่เก่งเลยจริงๆ ตอนนี้ โอ้ โอ้โห ดังเข้าเครื่องดังป้องเลย เจอแล้วครับ เรียบร้อยครับ อยู่ไหน โอ้ย ไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค เจ้าวิกเตอร์กลับมาแล้วนะครับ โอ้เล็ดยิวเก็บก่อนเลย โอเค เรียบร้อย กระทืบเครื่องครับ โอเคนะครับ จัดกำจัดออกจากคนในเกมได้หนึ่งคนนะครับ ก็ ดีแล้วนะครับ โอเคนะครับ เพิ่งจะจบเกมได้หนึ่งคนเองนะครับเนี่ย โอเค ไปเลยเจ้าวิกเตอร์ เซอร์เซอร์สมัยนี้ก็ปั่นไฟกันบ่อยมาก น่าจะมีเครื่องไหนที่ปั่นอยู่นะ เอ๊ะ เครื่องนู้นเหรอ เครื่องนี้จริงด้วย เขาจะมีตรงไหนกันนะ ยังไงเจอตัวเขาแล้วนะ อืม เออเขาเตะเรานะฮะ อยู่ตรงนู้นตรงไหนวะ ตรงข้างหลังเรานะครับ ไป let's go ครับ ที่นี่ก็ต้องเหลือสามเครื่องแล้วแย่จัง มันไปไกลๆเลยแล้วกันครับ โอเค โอเคฉันหลับไปมันดีกว่าครับ วิกเตอร์เฝ้าเครื่องนะฮะ <laughs> โอเค เครื่องนี้มีการปั่นแล้วนะฮะ อยู่นู่นผมเห็นตัวแล้ว <coughs> ฟาดเลยนะ ไปตรงโน้น ไปตรงโน้น โอ้ ไปไกลเลยนะครับเนี่ย แวะเตะไหม ต้องไม่แวะอย่างแน่นอนครับ ฮัท จ้า โอเค ได้อีกหนึ่งคนนะครับ แต่ยังไม่ตาย เราไปแขวนเขาไม่เชิงว่าใต้ดินหรอกครับ โอเค ข้างใต้นี่เฉยๆนี่ ไปครับ let's go ใต้ดินก็ดีนะครับเนี่ย ถึงนั้นเนี่ย ไปแล้วครับ ถึงได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย ไป let's go หาเรื่องอะไรต่อไปกันนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย อืมเขาสะบัดหลุดไปแล้วเหรอ ฮะข้างบนมีรอยนะฮะ ไปไหนแล้วล่ะ แต่เครื่องนั้นมีเครื่องนั้นมีการปั่นนะครับ ขอไปกระทืบ ไว้หน่อยนะครับว่ามันจะเสร็จแล้วด้วยสิ โอเค ไป วิกเตอร์ go ยบลงไปข้างล่างเลย เดี๋ยวพวกเขาขึ้นมาข้างบนกันแล้วครับ ไม่ก็ฮิวกันเลย งั้นก็ลงไปหน่อยก็ดีครับ อ๋อเขาฮิวกันเลยนะฮะ โอเค เขาฮิวกันเลย หรือเปล่านะ ไม่มี นี่เขาไปฮิวกันที่อื่นเหรอเนี่ย นี่เอง โอเคนะครับ ล็อกไว้หน่อยพี่ โอ้โห ล็อกตู้ครับ สิบวิไม่ทำอะไรหรอก อืมลงมาทำไมนี่ จะลงไม้ทำไมนี่ อ๋อ คุณยูอินี่เอง โอเค หนึ่งทีนะครับสำหรับคุณยูอิ ไปครับ อุ้ย <laughs> ฟาดโดนด้วยอ่ะ นี่น่าจะเสร็จแล้วล่ะครับ สภาพ จะวิ่งทางนี้ครับ มันมีเดทฮาร์ดแล้วครับ ถ้าโชคดีเขาจะเจอถึงไม้ก่อน ไม่ครับ เขาไม่ถึงโชคดีนะครับ <coughs> โอเค ประตูเปิดที่เรียบร้อยนะครับ หมายถึงเครื่องเสร็จ ก็ต้องเอาชาร์ลอตเฝ้าแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว ทำลายไม้ก่อนแล้วกัน เอา เอา เอาเป็นไม้ที่อัน เอา อ๋อ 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 ได้แล้ว โอเค พี่ชาร์ลอตออกหน่อยขอบคุณครับ มาช่วยไปเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ช่วยสิครับ เขาดิ้นหลุดเอง นี่ผมก็ต้องหาเขาแล้วครับว่าเขาอยู่ไหน เลือด ทางนี้นะครับ วิกเตอร์เป็นตัวที่จะว่าลายดีไหมก็ดีนะครับ แต่ผมจะเล่นไม่เป็นนะสิ น่าจะมาทางประตูนี้นะครับ เราถึงก่อนนะครับ โอ้ เดทฮาร์ดใส่เลยนะครับ ร้อยนะครับ เรียบร้อยครับ อุ้ยประตูนู่นเลยเนี่ย ไกลจัง ว่าแย่จังเลย ไม่เก่งตอนนี้ก็ไม่เก่งจนเช้าวันยันค่ำน่ะดีนั่นแหละครับ <laughs> แย่จังเลยแย่จังเลย